พูดถึงขโมยขโจรต่อไปที่ครูเต้ย ครูเต้ย อภิวัฒน์ขออภัยนะฮะ สองเหตุการณ์เลยครูเต้ยเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ย บ้านถูกขโมยนะฮะ มีคนเข้ามาขโมยของเป็นมาลัยเงินสด หนึ่งแสนกว่าบาทที่เอาไป ถูกขโมยขึ้นบ้าน ล่าสุดเห็นว่าได้รอยนิ้วมือแล้วแล้วก็ไปโดนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมวัยรุ่นตีกันต้องยุติคอนเสิร์ตสองเหตุการณ์เลยครับเอาฟังเสียงครูเต้ยกันหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพราะว่าก็ได้ลายนิ้วมือไปครับครับก็รอความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่อยู่ครับเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ครับเขาเอาเอาแค่เงินครับ ครับของของอย่างอื่นแบบเมื่อพวกโน้ตบุ๊กพวกทีวีพวกอะไรต่างๆเขาไม่เอาครับน่าจะส่องดูลาดราวครับเพราะว่าเขารู้วันที่เราไม่อยู่ครับเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ครับเพราะเสาร์อาทิตย์เราไปทัวร์อย่างนี้ครับกลัวครับกลัวครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ safety ดีทุกอย่างแล้วครับครับเพราะตอนตอนตอนนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จก็คือยังไม่มีกล้องวงจรครับก็คือตอนนี้ติดทุกมุมบ้านครับแล้วก็พ่อที่อยู่อุบลก็มาอยู่บ้านให้ครับครับ ก็น่าจะหลักแสนครับ
อืม
หลักแสนน่ะ
ขอให้จับให้ได้ค่ะ
มาลัยเงินสดแม่ยกเป็นแสนหายไปนะ
ค่ะแม่ จะบ้านใครโจรมันก็ไม่ได้เลือกเนี่ยนะคะจะบ้านคนดังหรือบ้านใครก็ตาม